เรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะคะไปที่ภาคใต้กันสักนิดนึงค่ะมีกรณีรายงานพบเชื้อโควิด
ครับ
-19 สายพันธุ์เบต้าหรือว่าแอฟริกาใต้นะคะมีการออกนอกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีผล ส่งผลต่อเรื่องของการเดินหน้าเปิดประเทศของท่านนายกบอก120 วันต่อจากนี้หรือไม่เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงกรณีเรื่องนี้นะคะคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าสายพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องวัดความเสี่ยงค่ะเพื่อที่จะดูว่าจะควบคุมได้หรือไม่ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โรคโควิดก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะดังนั้นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็ประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าแล้วก็จะต้องวางระบบในการดูแลในทุกสถานการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ค่ะสายพันธุ์เบต้านะคะหรือว่าแอฟริกาใต้เนี่ยขณะนี้ก็พบว่าเชื้อยังเป็นการนำเข้ามาตามชายแดนค่ะถ้าเข้ามาแบบถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้ระบบกักตัวเฝ้าระวังถึง21วันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาค่ะที่มันกระจายไปเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีการลักลอบเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องนะคะซึ่งก็ทางสบคเนี่ยก็มีการสั่งไปยังหน่วยงานต่างๆด้านความมั่นคงให้ดูแลเรื่องตาม แนวชายแดนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะส่วนทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยท่าน พูดถึงกรณีโรงเรียนประจำในจังหวัดยะลานะคะที่มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ
-19 แล้วปิดโรงเรียนจนเด็กเล็กเนี่ยนะกลับบ้านแล้วเอาเชื้อไปติดคนที่บ้านนะคะเรื่องนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่าก็ได้มีการติดตามผู้สัมผัสครบนะคะให้ติดตามให้ครบแล้วก็กำชับในพื้นที่เนี่ยเร่งดำเนินการทำความเข้าใจทุกพื้นที่กรณีเกิดเช่นนี้นะคะจะต้องให้คนที่มาจากนอกพื้นที่เนี่ย
อืม
หากว่า มาจากต่างพื้นที่ก็จะต้องหาพื้นที่ให้เขาอยู่นะคะหรือใช้หลักการ Bubble and Seal นั่นเองค่ะซึ่งก็จะมีการประชุมร่วมกับทางจังหวัดนะคะให้มีการเฝ้าแล้วก็กระชับทุกหน่วยงานทุกสายพันธุ์ให้ดูแลควบคุมให้ดีนะคะแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยวัคซีนก็ยังจะต้องเดินหน้าฉีดกันให้ครอบคลุมนะคะให้ฉีดให้ได้ตามแผนที่วางไว้เพราะฉะนั้นทุกคนยังจะต้องให้ความร่วมมือกันอยู่
อืม
นอกจากจะต้องป้องกันตัวเองนะคะมาตรการต่างๆทางสาธารณสุขแล้ว
ครับ
เรื่องของการเป็นหูเป็นตาสอดส่องคนนอกที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยก็จะต้องช่วยภาครัฐด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ
อืม ใช่ครับเรื่องของสาธารณสุขก็ส่วนหนึ่งนะครับโรงพยาบาลต่างๆคุณหมอเนี่ยก็พร้อมกันนะครับแต่ว่าเรื่องของแนวชายแดนความมั่นคงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานความมั่นคงทหารตำรวจต่างๆทหารแล้วก็ตำรวจแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงต่างๆนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
การ์ดก็ต้องไม่ตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องของการลักลอบข้ามแดนลักลอบ หนีเข้ามาในบ้านเราเนี่ยอย่างผิดกฎหมายแล้วก็นำเชื้อติดมาด้วยเนี่ยทางตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยก็ได้รับโจทย์หนักและโจทย์หลักเลยครับในการที่จะต้องดูแลประเด็นนี้เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ